เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกใช้กันอีกแล้วครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord ปี เก้าสี่ รถบ้านพร้อมใช้งานเลยขับทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดีครับเกียร์ออโต้เปลี่ยนนิ่มนวลเป็นครบ กระจกไฟฟ้าเครื่องเดินเรียบเดินทางไกลได้สบาย สวยๆครับ มีสีนะครับที่เป็นตำหนินอกนั้นก็พร้อมใช้งานเลย สีมีแตกมี ริ้วรอยบ้างครับตามนี้ครับ ตรงนั้นพร้อมใช้งานได้เลย เครื่องดีแอร์หนาวช่วงล่างดีครับเลี้ยวสุดไม่ดังดิสเบรกทั้งสี่ล้อใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆ แม็กขอบสิบห้าระบบไฟติดครบพร้อมใช้งานเล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีหกห้าครับรถบ้านพร้อมใช้งานได้เลยขับทางไกลได้สบายไม่มีปัญหา ท่านใดสนใจไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอำเภอภาชีท่านใดมองหารถโซนนี้อยู่เข้าไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสวย มีเครื่องเล่นเสียงให้ด้วยเกียร์ออโต้เบาะหนังไม่ขาดเบาะสวยๆเนียนๆเลย ทั้งเบาะหน้าเบาะหลังนะครับ เครื่อง วีเทค ครับคันนี้ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ